ภารกิจตามหา คิตะคะตะราเมงใน Aizu-Wakamatsu จังหวัด ฟุกุชิมะ
ฮั่นแน่ เจอแล้ว ฝั่งตรงข้ามเป็นบ้านเก่าๆ ฝั่งนี้เป็นตรงนี้
はい。すいません、2名様です。お好きなところどうぞ。
มาทันด้วยอ่ะทุกคน ตอนเมื่อกี้ตอนมาถึงปุ๊บอะเขากำลังจะเอาผ้าม่านลงแล้วอะอยู่ก็แบบถามเขาด้วยภาษาใบ้ภาษามือ ปิดแล้วเหรอคะเขาบอกได้โอเคโอเคโอเคเราก็เลยเดินเข้ามา ที่นี่เขาจะต้องสั่งเป็น ใช้โทรศัพท์สแกน QR code สั่ง เขาจะมี QR code สแกนเป็นอย่างนี้ น้ำขิงบรรจุขวด ปรากฏว่าน้ำขิงบรรจุขวดมันดันเขียน Ginger Ale มันคือเบียร์ ale หรือเปล่า น้ำขิงโซดา Sparkling Ginger นุ่มมาก ละลายในปากเลยอะ
วุ่นนะ บอกเลยอร่อยปิด เอาอันที่8ได้ไหม เอาเมนูเท่าไหร่ ชูรสเยอะๆอะไรเงี้ย เก่งมากได้เดินทางมาจนถึงปลายทาง
พอเราออกมาเขาก็ล็อกร้านเลยจ้ะ